Giff News สวัสดีครับผมการุณชังประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
กลับมาพบกันเช่นเคยครับในรายการ Giff News ครับ คุณลัคนา
อะไรคะคุณ
วันนี้ใส่น้ำหอมกลิ่นอะไรอ่ะ
วันนี้เหรอ
อืม
Sweet Blossom
อืม่
อา
เยายวน
กินกินเพี้ยนเหรอ
เยายวนมากอันนี้ผสมกลิ่นเหงื่อด้วยไหม
กินเพี้ยนหรือเปล่า
นิดนึง เอ๊ะแต่ก็โอเคนะ
ค่ะ
กลิ่นนี้โอเคนะชอบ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 
กินนี้โอเคใช่ไหมชอบเนอะดิฉันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่าน้ำหอมมันแสดงถึงแบบอารมณ์กับบุคลิกในวันนั้นของเรา
ไม่จริงๆผู้หญิงกับน้ำหอมเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะ
ผู้ชายก็เหมือนกันเหอะเดี๋ยวนี้นะ
อืมได้กลิ่นไหม
เออ ได้กลิ่นได้กลิ่นได้กลิ่นเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะเออน้ำหอมเนี่ยแต่ละคนเวลาเลือกใช้เนี่ยดิฉันเป็นนะ
smartness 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 อืม
แล้วแต่อารมณ์
อืม อืม
วันนี้อยากฉีดกลิ่นนี้
ฮะ
วันนี้รู้สึกกลิ่นเนี้ยหอมเอามาฉีด
ไม่เหมือนผมเหมือนกัน Smartness กับ Feel นะคุณ
สลับกันไปมา
สลับ
เออดีเนาะ
บางทีแบบว่าวันไหนอารมณ์แบบติดๆหน่อยนะฉีด Smartness ครั้งหนึ่งฉีด Feel ครั้ง
ไม่ดีไม่ดีอันนี้ไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหมมันผสมกันไป
อันนี้ไม่ดีใช่เอาไหนเขาบอกว่าสาวยุคใหม่เนี่ยนะคะ
ฮะ อืม ครับ
สามารถเลือกความหอมได้หลากหลายสไตล์อ่าเขาบอกว่า
อื ม
หอมสไตล์สาวผิวนุ่ม
ครับ
อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหอมกลิ่นแรงๆค่ะเพียงแต่ว่าเลือกโลชั่นหรือครีมทาผิวที่มีกลิ่นหอมที่เราชอบ
ครับ คืออาจจะไม่จำเป็นต้องฉีดน้ำหอมก็ได้
ถูกต้องถูกต้องค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ พวกโลชั่นเนี่ยมีกลิ่นหอมๆเยอะแยะมากมายเลยมีหลากหลายกลิ่น
ครับ อืม
มีหลากหลายสไตล์ให้เลือก
ครับ ครับ
สามารถทาเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆได้ด้วยอ่า
อืม ไม่อย่างของเราเนี่ยโลเซียนะคุณ
ดีมาก จริงๆดิฉันชอบอะไรรู้ไหมฟรังจิปานี่
อืม อ๋ออ๋อนั่นก็โอเค
โอ้โหดีมากลีลาวดีสุด
เคยเดินผ่านคุณผู้หญิงบางคนแล้วแบบทาโลชั่นแล้วรู้ว่ามันเป็นกลิ่นของโรเซียไหมคุณมันหอมแบบ
ๆมันดีเนาะ
เออเหมือนเดินอยู่ในแบบโอ้โห
ดงดอกไม้เหรอ
ดงดอกไม้
แม่สาวหวานไงนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นหอมสไตล์สาวพราวเสน่ห์ค่ะ
ฮะ
เขาบอกว่าให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นหอมของ
ครับ
cassis หรือว่าพีชหรือว่าเบอร์รี่ป่าค่ะ
อืม
อาอาจจะเป็นน้ำหอมกลิ่นพีชอ่อนๆนะคะหรือว่าสเปรย์ที่มีกลิ่นหอมธรรมชาติ
ครับ อืม
จะทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวาแล้วก็สดชื่นขึ้นในทันทีค่ะ
ต้องเป็นธรรมชาติที่เขามีการสกัดมาเรียบร้อยแล้ว
ใช
อ่ย่าเป็นธรรมชาติลงโทษเด็ดขาด
เด็ดดอกไม้มาแล้วถูตัวอย่างเงี้ยอย่าทำ
<laughs> ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
บางคนเนี่ยเด็ดตามรั้วบ้านนะอัญชันเนี่ย
อุ้ยตายแล้วอันฉันก็ไว้เขียนคิ้ว
เอาเหรอ
เอออย่าไปทำ <laughs> เขาบอกว่าแล้วต่อมาค่ะอีกสไตล์หนึ่งคือโอ้ยสไตล์นี้เป็นเยอะช่วงนี้
ฮะ อืม
สาวหอมสไตล์สาวมั่นค่ะ
เอามั่นใจ
อ่ามั่นใจเขาบอกว่าเราจะต้องเลือกนะคะน้ำหอมหรือว่าผลิตภัณฑ์เพิ่มความหอมเนี่ยนะแบบสามารถปกป้องกลิ่นกลิ่นกายได้ยาวนาน
ครับ คือถ้ามีกลิ่นตัวแรง เหรอ อย่างนั้นไหม
ไม่คุณปกติคุณผู้หญิงเขาดูแลเรื่องนี้ดีอยู่แล้วอ่าเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องเป็นแบบเหมือนกับเพิ่มเติมการใช้สเปรย์ใต้วงแขน
ไม่ได้เหรอ ฮะ อืม
หรืออะไรแบบนี้
โรออน
เขาเป็นสเปรย์เหอะ
ไอใช้เป็นสเปรย์ใช่ไหม
อ่าเป็นสเปรย์ดีกว่าค่ะ
อืม ฮะก็ก็คือถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของกลิ่นกายเท่าไหร่หรือรู้สึกไม่พอใจกับกลิ่นกายที่มีอยู่จริงๆผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่ากลิ่นกลิ่นกายของผู้หญิงเนี่ยนะเป็นกลิ่นที่มันหอมนะ
นะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันหอมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าปัจจุบันผู้หญิงออกมาคุณบางทีมันมีกลิ่นควันรถ
อืม อืม
กลิ่นอะไรแบบนี้กลิ่นผู้หญิงเนี่ยมันจะได้กลิ่นคือมาดมใกล้ๆอ่ะแล้วใครเขาจะยอมให้เรามาดมใกล้ๆ
อืม อืม บางทีแบบหิวอ่ะตอนเลิกงานซื้อหมูปิ้ง
กลิ่นติดตัวเลยเป็นกลิ่นหมูปิ้งนะคะเขาบอกว่ามีวิธีการฉีดน้ำหอมนะคุณการุณอ่าวิธีการฉีดน้ำหอมที่ที่ดีนะเดี๋ยวลองลองเล่าให้ว่าคุณการุณเคยได้ยินมาเหมือนกันไหมหนึ่งเขาบอกว่าให้ฉีดน้ำหอมตอนที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
กินหมูปิ้ง ยังไงฮะ อืม ครับ เช็ดตัวยัง
เช็ดตัวแล้วแต่เหมือนกับแบบว่า
ต้องแห้งไหม
ไม่ต้องแห้งมาก
อ่า
หมาดๆอ่าเขาบอกว่าฉีดตอนนั้นแหละเพราะว่าผิวสะอาดและพร้อมที่จะดูดซับกลิ่น
ครับ อ๋อ
เออแล้วก็บริเวณที่ฉีดที่ไหน
ข้อพับและจุดชีพจรต่าง
ถูกต้องค่ะเพราะว่าบริเวณนั้นเขาจะมีความร้อน
ๆ เดี๋ยวตรงไหนบ้าง ตรงไหนบ้าง
หลังห
หลังูหู
อ่าข้อพับอ่าข้อนี่ได้
ข้อพับ ข้อข้อมือ ข้อมือ
ข้อมือได้อ่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วข้อพับที่หัวเข่าก็ได้นะ
ข้อมือ ข้อข้อพับใต้เข่าเนี่ยนะ
ใช่เขาบอกว่าก็ได้เพราะว่าเวลามันเกิดความร้อนค่ะตรงจุดบริเวณเหล่านี้จะทำให้กลิ่นเนี่ยมันระเหยออกมา
อ่า ครับ ซอกคอ
ได้แต่วิธีการที่ผิดคืออย่างนี้
ยังไงฮะ
ฉีดอ่าคุณมดบอกให้ฉีดข้อมือ
อ่า
ฉีดเสร็จถูกันอย่างนี้
ได้ไหม
อย่าทำเขาบอกว่าความร้อนที่ร้อนเกินไปจะทำให้กลิ่นเพี้ยน
ทำไมอ่ะ อ๋อ
อ่ะแต่มันจริงคุณ
ฮะ อ่า
อย่างเช่นน้ำหอมเราควรเก็บไว้ในที่เย็นห้ามโดนแสงแดดไง
ครับ
พอมันร้อนมากๆเนี่ยดิฉันยังเป็นเลยเมื่อก่อนดิฉันไม่รู้ฉีดปุ๊บปาบปาบปาบอย่างนี้
อ๋อกลิ่นเปลี่ยน กลิ่นเปลี่ยน อ่า ปรากฏเป็นกลิ่นไหม้เลย
เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเวลาฉีดเนี่ย
<laughs> ครับ
คือคำพูดที่บอกว่าสาวเนี่ยกลิ่นหอมโชยอ่อนๆเนี่ย
อืม
มันมีเสน่ห์อยู่แล้วคืออย่าทำเหมือนตกบ่อน้ำหอมมา
อืม ไม่บางคนฉีดน้ำหอมฟุ้งเกินไปนะ
ไม่รู้ตัวไง
โอ้ น่ากลัวนะ กลุ่มนี้นะ
ฉีดไปเรื่อยฉีดไปเรื่อยอย่างนี้นะ
คนประเภทนี้น่ากลัวนะคุณ
ต้องระวัง
นะ น่ากลัวเวลาเดินมาปั๊บกลิ่นมาก่อนละ
ใช่
รู้แล้วมาแล้ว นินทา นินทาไม่ได้เลย
<laughs> เออแต่ก็ดีเหมือนกันนะ
<laughs> จะได้รู้จะได้รู้
เพื่อนจะได้หยุด ใช่ค่ะ
<laughs> อ้าว คุณลัคนา วันนี้เราก็นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดน้ำหอมนะครับ
น้ำหอมค่ะ
รวมถึงการเลือกกลิ่นนะครับ ให้เหมาะกับบุคลิกหรือความต้องการของคุณเองนะครับ
ค่ะ
ผมการุณชังประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ลาไปก่อนพบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Giff News.